สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาอีกแล้วจ้า เมนูวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูฟัก นี่เลย อันนี้เป็นฟักอ่อนนะคะ วันนี้จะนำมาแกงกับหมูนะคะ ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ แกงกะทิฟักใส่หมูนะคะ เมนูพื้นบ้านเมนูง่ายๆจ้า เราก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะคะนี่ แล้วก็มีใบกระเพรา นี่นะคะ เครื่องปรุงเดี๋ยวเราไปปรุงกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะทิใช้แบบขวดนะคะ เราก็มาผสมเครื่องแกงกับกะทิก่อน เทเครื่องแกงใส่ลงไปเลยจ้า เราก็จะใส่กะทิลงไป นี่นะคะ เราใส่ประมาณนี้ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเคี่ยวบนเตานะคะ คนให้พริกแกงละลายจ้า ฟักอ่อนนะคะ แกงกะทิอร่อยมากๆเลย ฟักแก่ก็จะนำมาต้มใส่ซี่โครงหมู วันนี้นำมาแกงนะคะ เป็นฟักอ่อน นี่เราก็เคี่ยวเครื่องแกงเผ็ดกับกะทิให้หอมก่อนนะคะ ละลายละลายแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มหอมแล้ว เครื่องแกงหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไปเลย ใส่หมูลงไปนะคะ เราก็จะคนให้หมูสุกก่อนนะคะ หอมกะทิมากเลยค่ะ ฟักนะคะ ก็เป็นผักพื้นบ้านของเรา หาซื้อหาทานได้ง่ายมากๆเลย นี่จ้า หมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกัน ใส่น้ำปลาลงไปจ้า เหยาะๆลงไปเลย กะกะเอานะคะ ไม่ได้ตวง ก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ ขาดเหลือหรือต้องการเพิ่มก็ปรุงเพิ่มทีหลังได้นะคะ สมพรจะไม่ได้ตวงนะคะ เราก็ใส่ฟักที่เราหั่นไว้ลงไปเลยนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน พริกแกงสีสวยมากเลย แกงกะทิฟักอ่อนใส่หมูนะคะ นี่ คนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำกะทิใส่ลงไปอีกเล็กน้อย สมพรก็ใช้กะทิแบบขวด แต่ใช้ไม่หมดนะคะ เอาแค่ครึ่งขวด ใครชอบแบบหอมมันมากขึ้นก็ใส่ขวดหนึ่งเลยก็ได้นะคะ นี่สมพรก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ เราก็ใส่น้ำคลุกคลิก เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะฟักจะเวลาเราแกงไปแล้วจะมีน้ำออกมานิดๆนะคะ ใครชอบแบบน้ำเยอะก็เพิ่มน้ำได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ตั้งทิ้งไว้รอให้เดือดนะคะ นี่เดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลย แกงไก่กะทิใส่หมู เราก็รอให้ฟักสุกนะคะ เดือดแล้วจ้า กลิ่นหอมด้วย ก็แกงแบบบ้านๆนะคะ ทำกินเองภายในครอบครัว ใครชอบแบบนี้แกงกะทิ ก็ลองนำไปทำทานกันนะคะ หรือจะแกงเป็นแกงป่าไม่ใส่กะทิก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ฟักเริ่มสุกแล้วนะคะ สังเกตชิ้นฟักจะใสๆนะคะ เวลาสุกแล้วนะคะ อันนี้เราจะใส่ผงนัว เพิ่มความอร่อยนะคะ คนให้เข้ากันจ้า นี่ก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ แกงหม้อนี้อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่กะทิครึ่งขวด ฟักสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า เพิ่มความหอมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงฟักใส่หมูกะทิ เสร็จแล้วจ้า สีสันน่ากินมากเลยนี่ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เพื่อนๆก็นำไปทำทานกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้ครัวสมพรนำมาฝากเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ข้าวสวยร้อนๆสักจาน แกงกำลังร้อนๆเลย อร่อยมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เมนูหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมอย่าพลาดช่องสมพร เมธีสกุลกาญจน์ ก็มาพบกับเพื่อนๆในทุกๆวันนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ